ภาพที่
ดูสนิทสนมกันมากเลย
ถ่ายโอ
อ๋อก็สนิทก็สนิทครับก็สนิทเลยก็รู้จักกันมาตั้งแต่อายุสิบเก้า
กันนิดนึง
แล้ว
หลายคนมองว่ามัน
มีโบให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่า มากมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาเป็นว่าในอดีตก็เอาเป็นว่าเรามีอดีตกันอะ ประมาณนี้ก็เลย ก็เลยสนิทถึงทุกวันนี้ก็ ถ้าจะพูดถึงสถานภาพตอนนี้ก็คือเพื่อน
เรียกว่าเมื่อก่อนคือเรียกว่าคบกันได้ไหมคะเมื่อก่อนก่อนนะ
แต่ว่า ก็อะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือ
เหมือนเคยทดลองศึกษากัน
นานแล้วหลายปีแล้ว
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้
หลายปีแล้วคือเราเราเราเคยคบกันแบบ เหลือเอาเป็นว่าเรารู้จักกันแบบ หลาย หลายเลเวลอะแบบมันมันเรา มันมันมันรู้จักกันมานานมากอะฮะมันมัน เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนรักกันเป็นหลายหลายอย่างนะคือก็ก็คือคือ
อืมหลายสถานะ
เป็นคนที่ คงเป็นคนที่เราคงรู้รู้รู้จักตลอดไปอะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะ
คือตอนนี้เป็นเป็นการถอยความสัมพันธ์ออกมาค่ะ
เราโตเราโตกว่าที่จะไปแบบ ไปกำหนดมันไงตอนเนี้ยคือแต่ก่อนเราวัยรุ่นเราก็แบบอ่ะถ้างั้นเราคบกันดูนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้มันแบบ ต่างคนก็ต่างแบบเราก็ ก็โตโตกันทั้งคู่แล้วก็แบบอ่ะถ้ามัน จะอะไรในอนาคตก็ ก็ตามนั้นมันเราเรา
ตอนนั้นแฟนกันใช่ไหมคะเรียกว่าเป็นแฟนกันได้เลย
ก็ประมาณนั้นแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันถึงขั้นนั้นไม่ได้ไม่ได้ ก็เหมือนคบกันเหมือนแฟนอะแต่ว่าคือตอนนั้นคือเขาจะไปต่างประเทศ
อืม
แล้วก็ ประมาณว่า คือเราเหมือนแบบเรามีเวลาจำกัดเราก็เลยแบบอ่ะเราไม่พูดดีกว่าว่าสถานะมันคืออะไรแต่ว่า ช่วงเวลาเนี่ย ไม่กี่เดือนที่เหลือเนี่ยเราทำให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็พออยู่ไปต่างประเทศอยู่ก็
ก็ห่างหายกันไป
อยู่ก็อยู่ก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องมี commitment ไม่ต้องแบบผูกมัดอะไรกับผมก็ก็ไปแล้วก็ใช้ชีวิตเอา
แล้วเขากลับมาแล้วมันยังเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าก็จบไปกันตั้งแต่ตอนที่เขาไปเลย
เอ่อตอนนั้นคบกับโดแล้วฮะ <laughs> เอ่อ
อ่า
ก็เปลี่ยนสถานะครับครับครับ
เออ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 แต่ว่าณณวันวันนี้อะค่ะก็คือยังเป็นแค่เพื่อน
แล้วจะกลับมา return ณวันนี้อะค่ะจะมีโอกาสแบบนี้ยังไงกลับมา return ไหมคะ
ก็ก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกคือเราก็ยังสนิทกัน
อืม
เอ่อ เราก็ใช้คำคำว่ารักได้ก็เป็นเป็นคนคนหนึ่งที่
อืม
ที่ผมรักไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รักแบบ
รักแบบทุกแบบอะ
อืม
คือมันเป็นเพื่อนจะเพื่อนรักคือคนที่เป็นคนคนหนึ่งที่เรารักเอาอย่างนี้ดีกว่า คือ
แต่เหมือนตอนนี้
พอใจกับกับความสัมพันธ์แบบนี้ใช่ไหมคะคือไม่ต้องมานั่งเรียกว่าแฟน
คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ เดี๋ยวมันก็เป็นไปเองฮะแต่คือคือตอนนี้อย่างที่ว่าเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องนี้สักเท่าไหร่แล้ว
ตอนหลายคนก็สงสัยว่าทำไมแบบ
ครับ
พอหลังมาพี่โบเองเขาก็ลงรูปแบบรัวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เไม่รู้ ผมไม่ได้ตามไอจีเขา
มีเวลาได้เจอกันบ่อยมากขึ้นหรือเปล่า
หืม
มีเวลาได้เจอกันบ่อยมากขึ้นหรือเปล่า
เพิ่งเจอกันเมื่อคืนเองมั้ง ครับ
จริงๆกับข่าวที่ออกมาเรามีโอกาสได้คุยกัน
อะไรนะ
จริงๆข่าวที่ออกมาเรามีโอกาสได้คุยกันไหมคะกับคำตอบของพี่โบครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่คุยกันเรื่องนี้อยู่แล้วไงคือเขาเคยเขาเคยถามผม ครั้งหนึ่งว่าอยากให้ตอบยังไงเราก็บอกว่าก็ตามความจริงสิง่ายดีออกก็คือ มันก็เนี่ยอย่างที่ผมพูดกับอย่างที่เขาพูดมันก็มันก็คือเรื่องจริง จะมาบอกว่าเราคือแฟนกันมันก็มันมันก็ไม่ใช่อะฮะมัน แต่แต่มันสนิทกัน ไปไปมาอาจจะสนิทกันกว่าแฟนด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นเพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องทุกอย่าง
คือ ใช่
อืม
คือตั้งแต่ไหนแต่ไรคุยเรื่องถ้าเขามีแฟนแล้วเขามีปัญหาของเขาเขาเขาก็มาคุยกับเราเรามีเรามีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเราก็เล่าให้เขาหมดอะไรเงี้ย
แล้วอนันดาโสดไหมคะ
อะไรนะ
โสดไหมคะ
โสดไหมคะ
ตอนนี้เหรอโสด
มีข่าวว่า
โสด
มีสาวเชียงใหม่
อยู่ที่เชียงใหม่คนหนึ่ง
อยู่ที่เชียงใหม่
ตัวจริง
อืม เคย
เลย
นานหรือยังคะ
ช้าไปหมดเลยถ้าข่าวพวกเนี้ย
ก็ไม่เคยออกไง
โอ้ ต้องอัปเดตไง
ดารามันเยอะ
นาน
ราคามันเยอะ
รักสาวเชียงใหม่นี้นานยัง
เออ โอ้ยนานมากแล้วสมัยนานแล้วนานแล้วแต่ว่า ไม่ครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้สาวเชียงใหม่อะไรครับ
อืม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปด้วยซ้ำไป
อืม
ช่วงนี้ติดงานที่กรุงเทพค่อนข้างเยอะกับกับอ่าซีรีส์ของหม่อมอะไรมัน
อืม ตอนนี้ไม่ได้มีคุยกับใครที่เชียงใหม่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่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 ได้
จบไปนานยังคะคนนั้น
นานแล้ว นานแล้ว
ประมาณ
หลายปีแล้ว
คือตอนคือตอนนี้สาวทุกคน
ผิดจังหวัดเปล่า
มีมีมีล่าสุดเขาบอกว่า
มีมีใครไปเรียน
จังหวัด
มีคนไปเรียนย้อมผ้าที่เชียงใหม่อะไร
อนันดาไป ร้านปลาดิบอะค่ะมีไหมซอยอารี
ร้านปลาดิบเหรอ
ควงสาวไปมีมีแหล่งข่าวแบบนี้บอก
อันนั้น ไม่ก็ไปกับเพื่อนนั่นนั่นร้านเพื่อนไงก็ไปไปประจำใครอยาก อยากเจอผมก็เจอที่ปลาดิบได้ไป ไปแบบวันเว้นวันเลย
ไปกับสาวผู้หญิง
อ่า
ก็มีบ้างแต่ส่วนมากก็ไปคนเดียวฮะ
แต่ที่ไปด้วยเป็นแฟนไหมคะเป็นคนสนิทไหม
ตอนนี้โสดไงก็คือ
ค่ะโสดไปถึงไหนล่ะ โสดโสดนาน
ก็โสดโสด แต่ไม่โสดเสมอโสด
โสดกะปริดกะปรอย
โสด โสดแบบเออโสดกระปิดกระปอย
วันเป็นวัน
อย่างก่อนหน้านี้
โสดมีกิ๊กเป็นร้อยอ่ะ
มีเดทสาวอยู่ใช่ไหมคะ
ก็มีบ้างมีบ้าง
เป็นชาวต่างชาติ
ก็ยังยังยังใช้ชีวิตเต็มที่อยู่ฮะก็คือ
ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าคุยกับสาวต่างชาติ
ครับ
นะคะยังยังคุยอยู่ไหมคะ
ยังเป็นคนเดิม
ก็มีคุยบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้คบกันฮะ
อืมสรุปคือตอนนี้ไม่ได้แบบจริงจังกับใคร
ไม่ได้จริงจังอะไรกับใครใช่
คุยไปเรื่อยๆอ่ะ
ไปเรื่อยๆครับคือตอนนี้มัน
เนี่ย
คือผม นี่อาจจะนับว่าเป็นครั้งแรกที่ผม โสดจริงๆใน รอบโอ้โหสิบกว่าปีมั้งอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ
หลายปี
ไม่ถึงมั้งคุณกับโดนะไม่ถึงสิบปี
ไม่ไม่ถึงนะ
อะไรนะ
โดนัทไม่ถึง
โดนัทไม่ถึงสิบปี
ไม่แต่ว่าก่อนโดนัทก็มี คือมันแบบมัน มันแบบมันมันติดติดกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รอบนี้คือ
อ๋อ ติดเป็นระยะ
รอบ
โสดเว้นยาว
นาว
รอบนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออขอนิ่งๆบ้างดีกว่าเพราะบางทีเราเรารู้สึกว่า เราก็วิเคราะห์ตัวเองนะว่าเอ๊ะทำไมเรา คือแบบไม่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเรื่อง เรื่องแฟนหรือเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ว่า ทำไมเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วเราไปต่อไม่ได้
อืมไม่ได้เป็นโรคเบื่อผู้หญิง
มันเหมือนก็ไม่รู้มันเป็นอะไรสักอย่างอะเอาเป็นว่าผมมาถึงวัยนี้แล้วเราเราเราก็รู้สึกว่าแบบ ควรจะหยุดบ้างแล้วก็รู้จัก มองตัวเองบ้างว่าแบบตัวเองต้องการอะไรจริงๆ
อ่า
เพราะถ้าสมมติว่าคนต่อไปผมว่ามัน มันต้องมันต้อง มันต้องแบบ มันต้องมันต้องจริงแล้วล่ะมันต้องมันต้องมากกว่าที่ที่ผ่านมา
แสดงว่าคนต่อไปนี้นึกนึกถึงเรื่องอนาคตจริงจังเลยใช่ไหมคะ
คือผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนที่นึกถึงเรื่องแต่งงานแต่ผมนึกถึงเป็น เป็น partner อะไรเงี้ยก็คือ
คู่ชีวิต
ถึงจุดหนึ่งเราก็แบบ ก็ไม่ได้แบบอยากใช้ชีวิตเพลย์บอยหรืออะไรอย่างนี้หรอกเราก็เราก็ถ้ามีคู่ได้ก็ดี แต่ว่าเราต้องถาม ตัวเองก่อนว่านี่คือสิ่งที่ต้องการจริงหรือเปล่าเพราะตั้งแต่เด็กเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเรื่อง เอ่อแต่งงานหรือว่าการที่จะต้อง มีคนคนเดียวตลอดชีวิตอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ไม่เคย ไม่เคย มันมันไม่ได้อยู่ใน ใน ในความคิดเราเลยแล้วก็ สิ่งที่ผมวิเคราะห์กับตัวเองอยู่ก็คือเรื่องนี้แหละว่าแบบเอ๊ะทำไมเราถึงวัยนี้เราเราก็ยัง เป็นคนคนนั้นอยู่หรือว่า เราคือคนที่ต้องอยู่คนเดียวเหรอวะอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราดูอยู่ฮะก็ก็
ทำให้ตอนนี้เลือกจะครองความโสดไว้
ก็คือคือผมอยากจะ อยากจะ อยู่กับตัวเองก็เข้าใจตัวเองให้ดีกว่านี้หน่อยเพราะว่า ตัวผมเองก็ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนถ้าสมมติว่าเราจะคบ หรืออยู่กับใครสักคนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าถ้าถ้า ไม่รู้เหมือนกันมันเพิ่งจะโสดได้ไม่นานนี้เองก็เลยก็ก็ก็ ก็ลองดูฮะลองดูเผื่อมันคิดอะไรออกบ้าง
ยังสนุกกับการคุยแบบหลายๆคนเงี้ยพี่ ยังไม่พร้อมจะอยู่กับคนคนเดียวเนี่ย
ก็ เอ่อ อาจจะประมาณนั้นยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจก็ดูดูอยู่ฮะก็ดูอยู่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อืม
ผู้หญิงเขาจะแบบว่าโอเคเหรอเราพูดแบบว่า
ก็ก็ถึงผมเลือกที่จะเป็นอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติเราไปผูกมัดกับใครแล้วเรายังเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เราก็เห็นใจคนที่คบ คบกับเราอะว่าแบบอะไรไม่แน่นอนสักทีแล้วก็วัยนี้แล้วยังจะไม่แน่นอนอีกเหรอวะอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลย เราก็เห็นใจคนที่เข้ามาในชีวิตอะว่าแบบ เราไม่ควรเล่นกับเขาอะไรเงี้ย
นั่นนะ
ไม่มา ไม่ก็อย่างว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันคงต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง กับฝั่งผมก่อนนะ
ได้หลักฐานที่
ยังไม่ได้จริงจังนะอยากไปเรื่อยๆก่อน
คือ คือก็ไม่ได้คุยขนาดนั้นด้วยด้วยซ้ำไป
ไม่ไรแล้วนะคะมันบัง
คือ ถ้ามาถึงจุดนั้นก็ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดยังไง คือคือแต่อย่างว่าคือ มันก็เป็น ความรู้สึกแปลกเหมือนกันที่ที่ที่โสดจริงๆอย่างเงี้ยก็ก็
ไม่เหงา
ก็ ก็มีบ้างบางบางบางทีบางวันก็มีเหงาบ้างเป็นปกติ
ที่นานๆคนคงจะมองว่าเราเป็นผู้ชายเพย์บอย
แล้วลา
เป็นก็คงอะไร
โสดไปวันๆ
ก็ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสบางทีก็เป็น
ก็ใช่
ยอมรับว่าเราเพย์บอย
ก็ก็ทำเป็นก็เป็น ก็เป็นบางบางครั้ง
ถ้าคนมองว่าเราเพย์
เป็น bad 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 boy ก็เป็น
อ๋อ
good good boy บางเวลาก็เป็น
หลาย
คนเราคนคนเรามันไม่ได้ จะแบบ ใช่มันไม่ได้แบบเป็นอันใดอันหนึ่งแล้วไม่ได้เป็นคน perfect อยู่แล้วมันก็มีผมก็มีข้อบกพร่องไม่ต่างจากคนอื่นๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซีเรียสมองแบบว่า
ไม่ มุมมองของคนอื่นต่อผมมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้แบบ ซีเรียสอยู่แล้วผมไม่ได้คือ มันเป็นสิทธิ์ของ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 เขาสิทธิ์ของคนอื่นเขาอยากจะมองผมยังไงก็ ก็แล้วแต่เขามันไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่เราที่จะต้องไปเปลี่ยนความคิดเขาฮะ
อ่ะก็ปล่อยอนันดาเนาะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
อนันดา
หน้า
เสร็จแล้วค่ะ
หน้าดาวเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ยินปะ ได้ยินไหมอะพี่ตั๊ก
เอาน้ำไม่นานใช่ไหม
แบตหมดเหรอ ผู้ชายไม่มองเหรอ
นะคะ